โต
มันร้ายเลย
มันแดดบ่ไหวโพด
แต่ เขาก็ไม่ได้ลง เขาไม่ทุ่ง
แล้วแล้วก็เออไปชูอันนั้น
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับบอกของคำเก่าเนาะหมอคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ลงสวนพี่น้องเอ้ยอดพักแล้วก็จะว่าไปหางมหอยกวาง ไปก็บ่ได้ไปคนเดียวหรอกพี่น้องเอ้ยไปกับอีเวกับน้องโซแม่น้องโซเพิ่นก็บ่ได้ไปนำเพิ่นคาเวียกเพิ่นนะ เพิ่นไปงานดองพี่น้องเอ้ย ก่อนจะไปก็ขอบคุณ เอฟ ซี คนที่เขามาติดตามชมหมู่คำตลอดมาเนาะไป ตุนพนักงานพี่น้องเอ้ยนี่น้องโซเพิ่นก็ลงน้ำพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงแน่
สบายดีมึงลูกสบายดีไปไป
สวัสดีเด้อ
สบายดีไปเมื่อชวนกระเบากองคำ หดผักไปย่างเฮา
อาบน้ำเฮานะ
เออเอาละเช่เลยไป
อุ้ยมันแดดนี่มันมันแดด
สบายดี
นี่น้องโซก็พี่น้องเอ้ย ใส่กระป๋องไป เก็บแมงบง
ถือเอาลูกถือเอา
มักลิ้นแมงบงเลย แลขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ฮ้อนฮ้อน หมอกับอาบลำซีเด้อฮ้อนได้นี่ ย่างลงสวนพี่น้องเอ้ย หาเพื่อหดน้ำพี่น้องเอ้ย
หด
ไปหดผัก
หดหมกตัว
อืม
เอาเอาลูกเอา
ลองโซ่เก็บเอา แมงมุงพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาแมงมุง ใส่แมงมุงจะเห็นฮะ ใส่ได้แมงมุงตัวจะเห็น นี่พี่น้องมันเห็นแมงมุงโอ้โห โอ้เพิ่นมักกินแมงมุงไหนข่อยย้านนะข่อย จะเอาไหม นี่ โอ้แมงมุงนี่ตอนนี้ก็มาหดหวยเลยน้องโศกเพิ่นย่างลงกดหมู่ คนย่ามน้ำมากมันก็เข้ามาพี่เลยเป็นห่วย เซ่ก็ตั้งเป็นห่วยก็ตั้ง โอ้น้ำบักใสใสขนาดน้ำ น้ำคลองน้าแซงเขาพี่น้องเอ้ย น้ำน้าแซง ไหลลงมานี่ ต้นนี้ก็ย่างลงมาหอดสวนนะพี่น้องเอ้ย พูด เขาหัวนี่ เดี๋ยวเก็บเบิ่งบักตูมก่อน นี่นี่ก็บักตูม แม่นก็บักตูมนี่เห็นว่าอยู่ปลายนะ เดี๋ยวหาเบิ่งตัวมันหล่นก่อน บ่หล่นซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่หล่นซ้ำไป ก็ไปหาอีพ่อก่อน นี่น้องโศกเพิ่นก็มาหอดเที่ยงละ ได้จักโตแม่บุฮะ บ่ได้จักโตละ
นี่
ใส่
บ้าน
มันสิขึ้นไปนี่
ขึ้นไปใส่
นี่มันมันสิขึ้นไป
ไปใส่ก็
นี่มันมันสิขึ้นไปเลย
มันจะขึ้นไปเลยไปใช้ล่ะ อะไร ไปใช้
ไปคุยเสือไปสวน
เดี๋ยวลงหดผักก่อนพี่น้องเอ้ย หดผักแล้วก็เก็บบักตัวขึ้นมาตำ ห้อยกวางคือสีบ่ได้งุ่มดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ น้ำมาแห้งอีดีนี่ ก็เปิดน้ำแล้วแซง งุ่มบ่ได้ห้อยกวางติดบ่าสิบ่งุ่มห้อยกวางเห็นน้ำมันบกนะ เขาเปิดน้ำหน้าแซงพี่น้องเอ้ย นี่บักทั่วแล้วก็ ติดตะม่วนได้อยู่ในนี่ก็พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ น้ำลายขนาดนี้ น้ำน่าแซงไหลลงมาพี่น้องเอ้ย ห้อยก็คือสิบ่ไหลดอกไปเดี๋ยวหดฟ้าแล้วเก็บบักทั่วขึ้นมาตำพี่น้องเอ้ยน้ำลายดี
แม่น้องมาแม่
เออ น้ำลาย
บ้านจะบ่มีน้ำพอดี คือเชือกเชือก บ่มัน โอ้ยสิคลองมันห่างนี่บ่ไป มาคลองมันห่างนี่ฮะล่ะ อย่าพูดสบาย
เยี่ยมพี่อุทธรอุทธร ดึงไปอีกเลย ไปเฮ็ดเชือกไปเฮ็ดเชือกลูก ไปเฮ็ดของ
โอ้มือดีนี่อะไรโอ้ เลิกบ่ได้เอา
ง่ายโลกไปได้
ยังมันคิดจะไม่อยากถึง ดึงขึ้นไปอีกเฮ้ย น้ำท่วมมา
มันจะเป็น อ่า เอาพร้อมลงทางนี้ รีบไป อ่า ผมลงยืนห้องยืนห้อง
โอ้ลองสู้เพิ่นว่าบักตัวพี่น้องเอ้ย อดเบิ่งหั่นอดเป็นบ่ โต <laughs> ออกเลย <laughs> เป็นเด้อ พอแล้วก็เอาจักขุดเอาพี่น้องเอ้ยเขาก็เอาซัวหด
เมื่อยบ่สิ มันหลาย
มันลายขุดเอาจักหดน้ำซัวหดน้ำตัวไรไก่
สูงตี
ไปซื้อลูกเออ จักก็เอฟซีซื้อให้ดอกนึง ย่างไปละ
นี่ย่างออกทาง
มันหลายเลย
มันแดดบ่ไหวโพด
เราไปอาบน้ำ น้ำละ
นี่อีพอแล้วก็เศร้าหดฟักแล้วแล้วหดแล้วเลยนะ เดี๋ยวข่อยเก็บบักทั่วขึ้นไปตำก่อน
จักคำจักพูด
อืม ปอ หมากใหญ่สุดยอดนี่ โอ้ แม่น้องเสกแม่น้องโศกเรา
ด้านนี้ที่
เก็บไปขายกับบักหลายเติบเมื่อคืนนี่ นี่
มีแม่บักโชคบ่เห็นซักบักใหญ่มันเอามือตายแม่
สี่หาพักกับพอดีตั้มเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องหมกตัวนี่ โอ้
จักไข่ บอกว่าจักหนักจักหลาน นี่เจ็บขึ้นในเรื่องนี่
โห
มันจะเจออาหารมาแล้ว
ลายยิง ตัวแรกโคตรอีกเลย มันเลย เออ อ๋อ อ๋อ จะเป็นงามคักงามนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อพอตั้มเลยนะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปย่ำมึงเหี่ยวก่อนเหี่ยวอีพอแล้วใส่ปลา นี่พี่น้องเอ้ย น้องโซ่เพิ่นพาเขาไปย่ำเหี่ยวเขาไปจักมองอีพอแล้วห่าง อีพอเราเคยพาเพิ่นไปย่ามมันนะเพิ่นก็เลยพาเขาไป นี่พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วเหี่ยว อยู่สวนอ้อย แล้วก็เคย เคยได้อยู่เลยหลายเทื่ออยู่แล้วไหลหนู หนูพุกหนูอันนั้น หนูหน้า เราไล่หลายเทื่อเทื่อไก่อินซิงนะพี่น้องเอ้ย มันไปแถวป่าอ้อยนะตามป่าอ้อย หลังนี้ก็โบราณ ลงโซ่เพิ่นก็บูมานำพี่น้องเอ้ยโอ้ หมูมายามแห้วน้ำเพิ่นก็ถึงว่าใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ไปไปยามทั้งหน้าอีกละ พูด เพิ่นย่าง ไปใส่เพิ่นก็ไปน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็เช้าได้ยามแห้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาตำหมักถั่วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนะ กี่ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลย นี่พี่น้อง มาแต่ยามแห้วเพิ่นนอนดินอยู่พูน้องโซ่เพิ่น
แกแกปิ้งหลามาพี่สบายดีบ้างล่ะ นะ
หลังจากมาแต่ยามแห้วพี่น้องเอ้ย นี่
น้องก็ไปถือ
เดี๋ยวตำหมักถั่วก่อน
น้องก็ถือแข็งว่ะ
อืม
ไปได้ค่ะจี กินเพชรเลยล่ะ อืม เทียมค่ะ
พี่บักถั่วใส่
โอ้ ตัวบอกคนข้ามกันเจ๊
เอาเฮ้ย
ตำมันแรกๆไร พ่อจะกินน้ำละ คอยคือกันนะ คอยกันกับแม่นี่แหละ เราจะฆ่าไปงมห้อยกวางน้ำมาแจ้งเขาโอ้
เดี๋ยวปรุงก่อนวานี่ ไปนัว
ได้หมอสิโดน
ปลาเล็กบ่แม่นปลาเล็กผ้าเขียว ปลาเล็กผ้าเขียวบ่เข้ม
เรียบร้อยเลย เอาวงที่ตาก
โอเค เกลือ
ไม่ดามเล่นใช่เลย
นี่ตัวนี้ก็ตำแล้วนะเดี๋ยวตักก่อนเดี๋ยวตักก่อน ตักตำก็แล้ว ไข่แกงเขียดแม่น้องโซ่เพิ่นแกงมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แกงใส่บักแข้งพี่น้องเอ้ยโอ้โหเป็นตาแซ่บพวกเพิ่นนะ ว้าว
แม่โซ่เขานั่งกินของเขาก็ไม่ได้นั่ง ของเขามาส่ง
แล้วแล้วก็เออไปชูอันนั้น
นี่พี่น้องกับข้าวเช้าบ่ครับบ่แม่นได้กับข้าวเพลกับข้าวเช้านะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงพี่น้องเอ้ยว่ากินข้าวเช้า
หล่อนต้องอยากเขาแห้ง
มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน นี่พอแล้วก็ ซอยหญ้าสูบเองพี่น้องเอ้ย แล้วปลูกหญ้าสูบ นอนแห้งเพิ่นได้ปลาโต
บัวใบ
เราปลูกแล้วเราก็ มาซอยตากขนาดเป็น
บ่ได้ซื้อ
แบบบริสุทธิ์นะครับปลูก
ซอยเองสูบเองบ่ได้ค้ำได้ขายหรอก คือสิฮอดขี่วบพุ่นละ
น โตเราซอยปลาโตที่มันแห้งเนาะ นี่บ้านแห้งคักเลยมันก็เป็นคือยาสูบนี่
เออ ยังบ่ทันตาก
เอาเห็ด อือ ขนาดบ้านตากนี่เขาไปตากมันก็จะเป็นคือยาเขาซื้อ
เหลืองแดง
เดืองแดงคือเขาซื้อ
งามคือกันแหละ
ไปกี่เข้าวันนี้ลูกศอกมันก็นอนดินอยู่พี่น้องเอ้ย
คิดฮอดแม่แล้วก็พ่อ
ไปกี่เข้าไป
อืมอายา
ไปกี่เข้า กินเดี๋ยวบ่
ทำไมเป็นพยา
กูจะไปกินกับเอื้อนโต
กินเดี๋ยวบ่
นี่เขาพัดเลยสิบ่า
เกาพัด
กินก็ยัง
กินเกาพัด
อืม อืมเอากำให้เป็นๆเด้อ
บ่กินบ่สุก
ไม่อยาก
บ่อยาก
ไม่ยา
ซิมมึง
ไปกิน
แกงเขียดไม่ต้อง
ม่วง
สู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แป้งเขียนแม่น้องสู้
อืม
อืม
แซ่บ หมูกวกเลย
อีตอง
ใน ในมัน
เอา
ไปลังไผนี่
มันในมัน
บ่ได้มาแต่บ้านเขาเจ้า
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เฮ้ยเมื่อยก็ไปทำงานเป็น ออกกันโต๊ะ
อ่ะตอนนี้บองคำกะอะไรกี่เขามีน้ำเร็วดูด้วยนะ บองคำกะจะอะไรปิดคลิปลงสนี้เนาะ ก่อนจะปิดคลิปก็ขอบคุณ เอฟ ซี คนที่เขามาติดตามสู้บองคำตลอดมาเนาะ ไป คลิปหน้าพ่อบองคำใหม่พี่น้องเอ้ย